ค่ะ เราก็มาติดตามชมคลิปกันต่อนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการกินยอดอ่อนบัวแดงกันนะคะ ก็คือเราก็นำหัวของเขาขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ก็จะมีหน่อนะคะ เราไม่ต้องใช้มีดตัดนะเราใช้มือเด็ดกระตุกแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ส่วนหน่อที่กำลังเกิดเราก็จะจุ่มไปใหม่แบบนี้นะคะ ไม่เอา เราก็จะเลือกต้นนะคะที่เป็นยอดอ่อนแบบนี้นะคะ เลือกไป ใช้มือเด็ดเลยค่ะ เพราะว่าการใช้มีดอาจจะโดนหัวนะคะ ทำให้หัวเน่าเสียง่าย เราเด็ดแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ใช้มือเด็ดไปเรื่อยๆเราก็ใหญ่ๆมากินก่อนได้นะคะ นี่นะคะ พอเราเด็ดได้ก็จะมีเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เมื่อเราดมกลิ่นก็จะมีกลิ่นของบัวติด วิธีการทำให้ลดกลิ่นแล้วก็กรอบนะคะ ต้นของเขากรอบก็คือนี่เลยค่ะ สารส้ม สารส้มละลายน้ำลงไปแบบนี้นะคะ แกว่ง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  เป็นการดับกลิ่นแล้วก็จะทำให้ยอดบัวแดงของเรานะกรอบ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีรสชาติที่แบบว่าไม่มีกลิ่นโคลนด้วยนะคะ แช่ไว้ประมาณสิบนาที หลังจากนั้นเราก็สามารถนำไปทำเมนูต่างๆ ได้ อันนี้เป็นเคล็ดลับดีๆนะคะ ในการที่ทำให้กรอบ ลองนำไปใช้ดูค่ะ สารส้ม การกินบัวแดงที่ทำให้ได้รสชาติอร่อย ไม่มี ได้ความกรอบ แล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชม สวัสดีค่ะ